สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดานิชาบุญธรรมค่ะ
ณัฐารักษ์ศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะเชิญพบกับรายการเดอะโพธิธรรมช่วงโพธิธรรมสโมสรค่ะ เราก็จะกลับมาพบกันทุกคืนวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ ก็ในทุกคืนวันเสาร์นะคะ เราก็จะกลับมาพบกับรายการ
ค่ะ
The โพธิธรรม ในช่วงนี้ก็เป็นในช่วงโพธิธรรมสโมสรค่ะ
ใช่ค่ะน้องยุ
ซึ่งในวันนี้นะคะเราถ่ายทำรายการนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่
ที่ไหนนะคะ
มูลนิธิโพธิวนา อยู่ที่ตำบลลาดกระทิง
อืม
อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะพี่เจน
ค่ะ แล้ววันนี้เขามีกิจกรรมอะไรคะน้องยุ
ค่ะในวันนี้นะคะ ด้านหลังที่ยุกับพี่เจนยืนอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นประลัมพิธีหล่อพระนะคะ ซึ่งทางมูลนิธิโพธิวนานะคะ ในวันนี้วันอาทิตย์ที่ 31
วันอาทิตย์ใช่ค่ะ
กรกฎาคมนะคะเรามีงานหล่อพระประจำวันเกิดนะคะ
ค่ะ
ในวันนี้เราหล่อกัน
ค่ะ
3 องค์
มีอ๋อค่ะมีวันอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นพระปางยืนทั้งหมดเลยค่ะพี่เจน ก็จะมีพระปางประจำวันพุธนะคะปางอุ้มบาท
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนเกิดวันพุธ แล้วก็มีพระปางวันศุกร์ค่ะสำหรับคนวันศุกร์ปางลำพึงค่ะ
ค่ะ วันศุกร์ค่ะค่ะ
แล้วก็มีสำหรับวันอาทิตย์ปางถวายเนตรค่ะพี่เจน
อืมค่ะ
ค่ะในวันนี้เราทำการหล่อพระกัน 3 องค์ที่มูลนิธิโพธิวนานะคะ ในวันนี้เราก็เลยเลือกบรรยากาศนะคะนำมาให้ท่านผู้ชมได้อนุโมทนากันด้วยค่ะ
ค่ะ นะ ค่ะ ค่ะให้ได้รับชมกันเนาะค่ะ
ค่ะก็เช่นเคยค่ะรายการ
ค่ะ
The โพธิธรรมในช่วงโพธิธรรมสโมสรเราก็มีพระสูตรนะคะ
ใช่
มาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ
ค่ะ ที่เรื่องราวที่เราจะมาสนทนาธรรมกันวันนี้นะคะ ในพระสูตรที่ชื่อว่ามหาราหุโรวาทสูตรค่ะ เป็นเรื่องราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะ ได้ประทานโอวาทแก่ท่านพระราหุลในช่วงอายุได้ประมาณ 18 พรรษาค่ะน้องยุ
ค่ะ ก็เป็นพระสูตรใหญ่นะคะต่อจากจุล
ใช่ค่ะ
ราหุโรวัฏสูตรในพระสูตรที่แล้วที่เราได้นำมาสนทนากันในวันนี้ก็เป็นพระสูตรใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ท่านพระราหุลนะคะ ถึงวัย 18 ปีพอดีนะคะพี่เจ่น
ใช
ซึ่งเป็นช่วงวัยรุ่น
ใช่ วัยรุ่นเนาะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น สามเณรใหญ่นะคะ เป็นวัยรุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ประทานโอวาทแก่ท่านพระราหุลค่ะพี่เจน
พระราหุลใช่ค่ะ เรื่องราวก็คือเริ่มต้นที่เช้าวันหนึ่งของพระเชตวันค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า และก็ท่านพระราหุลเนี่ยกำลังจะเสด็จออกไปบิณฑบาต
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
ก็ทำภารกิจของพระในยามเช้านะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะหลังจากนั้นระหว่างทางค่ะที่ท่านเดินไปทั้งคู่นะคะก็คือจะผ่าน
ทำวัดปฏิบัติค่ะ
ป่าที่เป็นป่า
สาระ
สาระใช่ที่มีดอกบานสะพรั่งไปทั้งป่าเลยค่ะน้องยุ
ค่ะ ก็คือว่าในพระสูตรเนี่ยบรรยายความงดงามของป่าสาระนะคะ
ค่ะ
แล้วดอกสาระเนี่ยเป็นสีชมพูค่ะพี่เจน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อดอกกลีบดอกใช่ไหมคะเกสรของดอกเนี่ยร่วงโรยเนี่ยก็เหมือนแบบมีพรมแบบเดินไปก็จะเหมือนมีพรมปูใช่
ใช่ค่ะ อืมเป็นเหมือนพรมเนาะแล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ค่ะฟุ้งกระจายไปทั่วป่าค่ะพี่เจน
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วในพระสูตรเนี่ยค่ะนายกก็ได้พรรณนาถึง พระผู้มีพระภาคเจ้ากับท่านพระราหุลค่ะเปรียบเหมือนกับ ช้างตัวประเสริฐอะค่ะ
ช้างช้างออกศึกช้างประเสริฐนะคะ
ใช่ที่กำลังจะเข้าสู่ สมรภูมิ
ค่ะ
ค่ะและท่านพระราหุลก็เปรียบเหมือนกับ ช้างลูกช้างตัวประเสริฐอะค่ะ
อืมค่ะในพระสูตรก็บรรยายความงดงามในป่านั้นนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็มันก็ได้บรรยายว่าเปรียบเหมือนช้างตัวประเสริฐแล้วก็เหมือน
ค่ะ พญาราชสีห์
ไกรสร
อาค่ะ
สีหราชค่ะแล้วก็ใช่แล้วก็พญาเสือโคร่งนะคะ
ก็คือราชสีห์ค่ะ อืมค่ะ
พญาเสือโคร่งแล้วก็พญาครุฑพญาหงส์ค่ะนายุ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ ในพระสูตรก็บรรยายถึงทั้งความงดงามแล้วก็
ค่ะ ความงดงาม
ความงดงามแล้วก็ความแบบมีอำนาจนะคะมีรู้สึกว่ามีบารมี
ค่ะ อำนาจค่ะ มีบารมีใช่ใช่ค่ะ
ของพระผู้มีพระภาคเจ้ารวมถึงท่านพระราหุลนะคะซึ่งค่ะ
ท่านพระราหุลด้วยค่ะค่ะคือระหว่างทางที่กำลังเดินนั้นนะคะท่านพระราหุลน่ะก็คือเดินตามด้านหลังของพระผู้มีพระภาคเจ้าใช่ไหมคะน้องยุค่ะแล้วก็ได้มองเห็นสรีระของพระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะน้องยุ
ค่ะ ค่ะ
มองเห็นอะไรนะคะ
ซึ่งมีมหาปุริลักษณะทั้ง32 ประการก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีพระสิริโฉมที่งดงามมีฉัพพรรณรังสี
32 ประการค่ะ งดงามค่ะ ค่ะมีผิวพรรณที่ค่ะ
ด้วยความเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าค่ะแล้วก็ทรงมีผิวพรรณดุจดั่งทองนะคะพระ
ทองคำเลยเนาะก็คือน่าจะมีความสว่างมากเนาะ
เรียกได้ว่ามองเพลิดเพลินเลยอะค่ะพี่เจนก็มีรูปโฉมไม่ว่าจะเป็นนิ้วอันเรียวงามนะคะผิวอันงดงามนะคะฟันอันงดงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เรียกได้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าชายและบวกกับเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้ามีฉัพพรรณรังสีมีแบบออร่าค่ะพี่เจน
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ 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 <chuckles>
ก็ทำให้แบบ มีความงดงามจนท่านพระราหุลเนี่ยมองก็ยังแบบตะลึงนะคะพี่เจนค่ะ
ตะลึงเนาะแล้วก็กลับมาพิจารณาตัวเองอะค่ะว่า ท่านพระราหุลเนี่ยก็คือเป็นลูกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ย่อมได้สิ่งที่
เหมือนพ่อใช่ไหมคะอ๋อก็น่าจะต้องมีมหาปุริลักษณะบ้างแหละแต่ว่าอาจจะไม่ถึง 32ประการแต่ว่าก็คงจะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ลักษณะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ติดมานะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะคงจะรูปร่างหน้าตาดีไม่ใช่ย่อยนะคะพี่เจนค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะอืม แล้วก็
เมื่อ เป็นความคิดของท่านพระราหุลนะคะหลังจากที่เดินตามพระพุทธองค์แล้วก็มีความคิดอย่างนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็คือทำให้ท่านพระราหุลเนี่ยคิดไปถึงว่า ถ้าสมมติว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยได้ ยกสมบัติได้ครองราชย์นะคะ
ให้กับ
ก็
ให้กับพระองค์
กับท่านพระราหุล
ค่ะ
ค่ะนั่นแหละแล้วก็ ทำให้คือ ท่านพระราหุลก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีบารมีเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
ค่ะบวก อื
ใช่ไหมคะ
บวกกับก็แบบ ได้มีโอกาสได้แบบเหมือนครองราชสมบัติครองเรือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วทำให้คิดถึงโอ้ถ้าคือหลังจากนั้นน่ะก็จะคิดถึงเรื่องของการครองเรือนแล้ว
อืมค่ะก็เป็นไปตามวัยนะคะพี่เจนเพราะว่าท่านพระราหุลเนี่ยเป็นวัยรุ่นอายุ18ปีก็คงจะมีความคิดเผลอคิดอย่างนี้บ้าง
อืมค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ด้วยพระปัญญาของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงล่วงรู้วาระจิตของท่านค่ะของท่านพระราหุลค่ะ
วาระจิตเนาะใช่ ค่ะก็เหมือนกับ ฆราวาสที่กำลังอยู่ช่วงอายุ18เนาะ
ก็เป็นวัยหัวเลี้ยว
คิดอะไรมั่งใช่
ใช่เป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะพี่เจนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือมีความต้องการความรักเนาะ
ค่ะ
ใช่
แล้วก็อาจจะแบบว่าด้วยความที่ท่านพระราหุลเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าชายน้อยอะค่ะพี่เจนก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
พระสิริโฉมที่งดงามไม่แพ้พระพุทธองค์นะคะก็จะอาจจะมีหลงยึดติดบ้างนะคะพี่เจ่น
ค่ะ ใช ใช่พอหลังจากนั้นเนี่ยพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้มีวาระจิตเนาะก็ได้รู้เขาเรียกความรู้สึกหรือความคิดของท่านพระราหุล
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยท่านก็เลยปรารภว่าท่านพระราหุลเนี่ยก็อายุได้18พรรษาแล้วเนาะอาจจะมีความหลงผิด ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะแบบ
อืม
ยึดมั่นในขันธ์ห้านะคะ
ยึดมั่นใช่ค่ะ
ก็หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าล่วงรู้วาระจิตของท่านพระราหุลเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ทรงผินพระพักตร์มาทางท่านพระราหุลค่ะพี่เจน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ หันมาบอกกับท่านพระราหุลว่า ให้ท่านพระราหุลเนี่ยใช้ปัญญาในการพิจารณารูปค่ะ
ถามว่ารูปเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นรูปที่
พิจารณา
รูปในอดีตรูปในปัจจุบันหรือรูปในอนาคตไม่ว่าจะเป็นรูปที่หยาบหรือรูปที่ละเอียดนะคะก็ให้พิจารณาว่านั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นให้พิจารณาอย่างนี้ท่านพระราหุลก็หลังจากที่เพลิดเพลินกับความคิดก็
ค่ะ ละเอียด อืม ค่ะ แล้วตอบ ใช่ค่ะ
ได้สติมาว่าพระพุทธองค์หันมาแล้วก็ตรัสเทศในเรื่องของรูปให้พระราหุลใช้ปัญญาในการพิจารณารูปในความเรา
อืม ค่ะ
ไม่มีตัวตนนะคะพี่เจน
ค่ะโอ้ท่านพระราหุลก็รู้สึกแบบ
ก็
ขึ้นมานิดนึงเนาะบอกอุ๊ยแบบแล้วก็ได้ถามตรัสถามพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระเจ้าค่ะว่ารูปเท่านั้นหรือใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะค่ะ
ท่านพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะก็บอกกับท่านพระราหุลว่าไม่ใช่เพียงแต่รูปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะก็
สังขารวิญญาณใช่
ให้พิจารณาว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเราไม่เป็นนั่นก็ให้พึงพิจารณาอยู่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะพี่เจน
ท่านพระราหุลก็ ฉุดคิดขึ้นมาได้แล้วจะออกไปบิณฑบาตดีไหม
ไม่ไปแล้วค่ะ
ออกไม่ไปแล้วค่ะกลับค่ะก็คือกลับไปทำความเพียรก็คือไปทำสมาธิค่ะหลังจากที่ใต้ต้นไม้ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านพระสารีบุตรใช่ไหมคะก็ได้เดินผ่านมาแล้วก็ได้
ค่ะ
ตรัสถาม
ได้
ได้
บอกกับท่านพระราหุลนะคะว่าให้ท่านพระราหุลเนี่ยเจริญอานาปานสติค่ะอานาปานสติเมื่อบุคคลทำให้มากเจริญให้มากแล้วจะมีคุณอย่างยิ่งค่ะพี่เจน
ได้บอกท่านพระราหุลค่ะ อานาปสติค่ะ อืมค่ะ
ก็หลังจากที่ท่านพระราหุลก็เจริญอานาปานสตินั่งสมาธิอยู่นะคะจนถึงช่วงเวลาเย็นค่ะเมื่อออกจากฌานสมาบัติแล้วก็ได้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะ
ค่ะ ช่วงเย็นเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ก็ได้ทูลถามกับพระผู้มีพระภาคเจ้านะคะหลังจากที่
ค่ะ
ท่านพระราหุลได้ไปเข้าเฝ้าแล้วเนี่ยก็ถามพระพุทธองค์ว่า
ค่ะ
ท่านพระราหุลเนี่ยจะเจริญอานาปานสติอย่างไรให้มีคุณมากมีอานิสงส์มากค่ะพี่เจน
ค่ะ อืม ค่ะค่ะหลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะก็ได้ตรัสสอนให้ท่านพระราหุลเนี่ย พิจารณาจากธาตุทั้ง5ค่ะน้องยุ
มีอะไรบ้างคะพี่เจน
ค่ะธาตุทั้ง5ก็คือมี1ปฐวีธาตุนะคะ
ธาตุดินค่ะ
ใช่ค่ะ2ก็คืออาโปธาตุค่ะค่ะแล้วก็3คือเตโชธาตุค่ะ
อาโปธาตุธาตุน้ำค่ะ ธาตุไฟค่ะ
ค่ะ4ก็คือวายโยธาตุค่ะ
ธาตุลม
ค่ะแล้วก็ธาตุที่5ก็คืออากาศธาตุค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นอากาศนะคะก็ให้พิจารณาดินน้ำไฟลมอากาศนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพอพิจารณาตรงนี้แล้วเนี่ยก็ให้ท่านพระราหุลเนี่ยเจริญภาวนาธาตุทั้ง5เสมอธาตุทั้ง5ค่ะน้องยุ
อย่างไรคะพี่เจน
ก็คือไม่ว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมหรือว่าอากาศค่ะคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะให้พิจารณาว่าไม่ว่าจะทิ้งสิ่งสกปรกขยะหรือมูลฝอยหรือว่าจะเป็น เลือดหรือน้ำหนองลงไปไม่ว่าจะดินน้ำอากาศเนี่ยคือทุกอย่างคือจะคงที่จะไม่หวั่นไหวหรือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะน้องยุ
อืมค่ะ ก็คือให้เอาจิตไปตั้งไว้ดุจธาตุทั้งห้านะคะว่า
ใช่ให้มีความ
ให้มีความมั่นคงหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวเหมือนดินน้ำไฟลมอากาศที่ยังคงสภาพความเป็นดินเป็น
หนักแน่นใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
น้ำเป็นไฟเป็นลมเป็นอากาศอย่างนี้นะคะพี่เจน
ค่ะจริงๆแล้วมันก็โดนเราเหมือนกันนะน้องยุ
ใช่ค่ะเราก็ควรจะมีจิตใจหนักแน่นนะคะไม่หวั่นไหวไปกับผัสสะที่มากระทบนะคะ
ค่ะ <chuckles> ที่หนักแน่น ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเรายังไม่มีความหนักแน่นหรือยังมีความหวั่นไหวอยู่เนี่ยเมื่อเจอภาษาที่มากระทบอะเราก็จะสู้ไม่ไหว
เราก็จะยังทุกข์นะคะหวั่นไหวไปตามผัสสะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังทุกข์อยู่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้องยุหลังจากนั้นค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะก็ได้ทรงตรัสสอนให้ท่านพระราหุลพิจารณาการภาวนาทั้ง6ประการมีอะไรบ้างคะน้องยุ
ค่ะก็ให้พิจารณา6ประการก็คือให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะแล้วก็ให้พิจารณาอสุภสัญญา
ค่ะ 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 ค่ะ
ภาวนารวมถึงอนิจจสัญญาภาวนาค่ะพี่เจน
ค่ะ ค่ะ หมายถึงอะไรคะน้องยุ
ก็ทรงให้ท่านพระราหุลเนี่ยเจริญเมตตาภาวนาเพื่อที่จะละความพยาบาทค่ะ
ค่ะท่านผู้ที่มาร่วมงาน
ค่ะ
แล้วก็ให้เจริญ
นะคะ นั่งเป็นแถวให้เต็มก่อนเลยนะคะ
ให้มีความกรุณานะคะเพื่อไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะพี่เจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มุทิตา
อันที่ไม่มีป้ายชื่อ
มุทิตาก็คือ
ค่ะ
นั่งได้เลยนะคะ
ให้พลอยยินดีกับผู้อื่นนะคะเพื่อ
ค่ะ
ร้อนไหมคะ
ละ ความอิจฉาริษยาอย่างเงี้ยค่ะพี่เจนค่ะ
ความอิจฉาริษยาค่ะ ส่วนอสุภะล่ะคะ
ร้อนหนอนะคะ
แล้วก็อุเบกขาวางเฉยค่ะก็ไม่ปรุงแต่งเป็นทุกข์เป็นสุขค่ะพี่
อ๋ออุเบกขาใช่ค่ะ ค่ะ
ทำใจ
เจน
ค่ะ
เพื่อ
ค่ะ
ร่มๆร้อนเหมือนกัน
ทำใจเป็นกลางค่ะ
อืมค่ะ
รวมถึงพิจารณาอสุภ
กำฐาน
สัญญาภาวนานะคะเจริญอสุภะก็เพื่อ
ค่ะ
ละราคะค่ะความกำหนัดยินดีค่ะแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ อันสุดท้าย
อันสุดท้ายอนิจจสัญญาภาวนานะคะก็
ค่ะ ก็คือความไม่เที่ยง
ความไม่เที่ยง
ค่ะ
ทำบุญแผ่นทองเขียนแผ่น
ก็ จะได้
ค่ะ
ทองที่นู่นแล้วใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่มีความยึดมั่นค่ะพี่เจน
อืม
ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะก็ซึ่งเป็นการสอนแต่ละขั้นเนี่ยก็ท่านก็ค่อยๆสอนให้พิจารณา
ทานข้าวแล้ว
แบบจากง่าย
ทำให้ละเอียด
ด้วย
มาเนาะใช่ให้ละเอียดขึ้น
ขึ้นใช่ค่ะให้ละเอียด
ไม่รู้จะ
นะคะ
ขึ้นแล้ว
ทำอะไรกันดีเนาะ
ค่ะ
ก็ทรงสอนให้พิจารณา
เดินจงกรมกันไหมคะ เราเดินจงกรมกันตรงนี้
พิจารณาอะไรนะคะ
อานาปานสติทั้ง16 ขั้นค่ะพี่เจนหลังจาก
อืมใช่ค่ะค่ะ
ท้ายพระสูตรนะคะก็ทรงสอนถึงการเจริญอานาปานสติทั้ง16ขั้น
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้พิจารณาดูลมหายใจค่ะไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ออก ก็รู้เข้าก็รู้สั้นก็รู้ยาวก็รู้ก็คือเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจใช่ค่ะเพื่อให้มีสติสมาธิมีกำลังเมื่อสติสมาธิมีกำลังแล้วนะคะก็เราก็จะไม่ปรุงแต่ง
ค่ะ แล้วก็รู้ค่ะ รู้หัวใจใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะก็จะไม่ จิตก็เราก็จะรู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิตเมื่อรู้เท่าทันการปรุงแต่งของจิตแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปล่อยวางความยึดมั่นได้อะค่ะพี่เจน
อืม
ในรูปนามในขันธ์ห้านะคะก็เป็นธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเลือกได้เหมาะสมกับวัยของ
ค่ะ
ท่านผู้ที่มาร่วมงาน
ท่านพระราหุล
ค่ะ
นะคะนั่งเก้าอี้สีเขียวได้เลยนะคะ
แล้วก็เอามาสอนท่านพระราหุล
ค่ะ
ในพระสูตรนี้นะคะที่
พลาสติกสีเขียว
ค่ะ
เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านกันค่ะ
เนาะ
อืมค่ะค่ะก็จากพระสูตรนี้สิ่งที่ได้นะคะน้องยุก็จะเห็นว่าถ้าเกิดเราพิจารณาทั้งธาตุทั้ง5แล้วก็ขันธ์5แล้วนะคะก็จะทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ที่ ความชอบใจหรือไม่ชอบใจนี้มันจะไม่สามารถที่จะครอบงำจิตใจของเราได้ค่ะก็จะทำให้เรา
ค่ะที่
คลายจากความยึดมั่นถือมั่นอัตตาตัวตนนะคะ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญในพระสูตรนี้ก็ยังเห็นว่าอานาปานสตินะคะหรือการกำหนดดูลมหายใจนะคะสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็มีอานิสงส์มีผลจริงซึ่งพระสูตรนี้ก็พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงสอนท่านพระราหุลเนี่ยก็ถือว่าแบบเป็นการรับรองได้เป็นอย่างดีว่าสิ่งที่เราเพียรปฏิบัติอยู่กับลมหายใจนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราก็กำลังเพียรทำกันอยู่ใช่ไหมคะน้องยุ
ใช่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะก็ในวันนี้นะคะพวกเรานะคะทางยูทั้งพี่เจนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังก็จะเห็นว่าตอนนี้พิธีการ
ค่ะ
หล่อพระเนี่ยคนก็เริ่มทยอยมาที่ประรำพิธีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้มีอีกในไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะอีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะพี่เจนเราก็จะมีการหล่อพระกันนะคะก็ได้ให้ท่านผู้ชมได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะสำหรับการหล่อพระในวันนี้เพื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากในวันนี้นะคะจะ ได้ธรรมะนะคะที่
ค่ะ
พี่ยุกับพี่เจนนำมาสนทนาและนำมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ยังได้อนุโมทนากับ
ได้บุญนะ
ค่ะ
บุญหล่อพระ
ค่ะ
ท่านที่มาร่วมงาน
อีกค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะนั่งที่เก้าอี้พลาสติกได้เลยนะคะเจ้าภาพ 10,000 นั่งตรงขวามือแม่ชีนะคะส่วนป้าย
ค่ะสำหรับรายการ The โพธิธรรมในวันนี้นะคะ ก็ ได้ให้ความรู้แล้วก็
เก้าอี้ที่มีป้ายชื่ออยู่กรุณาอย่าเพิ่งไปนั่งนะคะ
ให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาธรรมะของ
เพราะเดี๋ยวมีเจ้าภาพท่านมานะคะ
พระพุทธองค์ไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
พบกันใหม่ในพระสูตรหน้านะคะสำหรับในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ